ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำ โดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหา เชิญมาที่นี่ครับ ครับ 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 เช็คระบบแอร์ครับ Benz W212 แอร์ไม่เย็นนะครับ ตอนนี้เช็คหาสาเหตุอยู่ครับ เช็คแล้วนะครับ เช็คไฟแล้วไฟมากาวมานะครับ ที่คอมเพรสเซอร์แอร์ แต่คอมเพรสเซอร์แอร์ไม่ทำงาน คาดว่าคอมเพรสเซอร์แอร์น่าจะน็อกหรือมีปัญหานะครับ มันต้องถอดออกมาดูนะครับ แต่คาดว่าคอมเพรสเซอร์แอร์น่าจะน็อกครับ แล้วกันนี้ มันต้องถอดคอมเพรสเซอร์แอร์มาดูครับ น้ำยาแอร์มีครับ น้ำยาแอร์มีนะครับ น้ำยาแอร์มี แต่คอมไม่ทำงาน ไฟมากาวมาครับ เบื้องต้นเจ้าของรถกลับก่อนครับ ตัวนี้ก็เป็น Toyota estima ครับ เปิดแอร์แล้ว อุณหภูมิลงก่อน รถวิ่งไป 200,000 กว่าโลแล้วครับ 206,950 กิโล อ่ะ เราไปดูข้างนอก เยอะ เข็มไม่กระดิกเลยครับ เข็มไม่กระดิกเลย เช็คดูแล้วครับ ปรากฏว่าคอมน็อกมาแล้วครับ แกนในไม่หมุน Toyota estima แกนในไม่หมุนนะครับ